ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัด และวันนี้เราพาเพื่อนๆมาที่วัดสำคัญของเมืองแพร่นะคะ ก็คือวัดพระธาตุช่อแฮค่ะ ซึ่งมีตำนานเล่าอยู่2ตำนานนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ สำหรับตำนานแรกนะคะ พระธาตุช่อแฮในพระราชพงศาวดารว่าด้วยกรุงสุโขทัยระบุว่า วัดพระธาตุช่อแฮสร้างขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 1879 ถึง 1881 โดยขุนลัวะอ้ายก้อม ซึ่งเจดีย์ขึ้นที่ดอยโกสิทธสักขบรรพต หรือสถานที่ตั้งของพระธาตุช่อแฮในปัจจุบัน และได้นำพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับพระราชทานจากพระมหาธรรมราชา หรือเรารู้จักกันในนามพระยาลิไทยนะคะ เมื่อครั้งเป็นพระมหาอุปราชครองเมืองศรีสัชนาลัยมาบรรจุไว้ที่ฐานเจดีย์ค่ะ และนี่ก็เป็น ตำนานแรกของพระธาตุช่อแฮค่ะ ระหว่างที่เราชมภาพรวมๆของพระธาตุนะคะ อันนี้ก็คือถ่ายตรงฐานพระธาตุแล้วนี่เป็นองค์พระธาตุทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวส้มจะเล่าให้ฟังถึงอีกตำนานหนึ่งค่ะ อีกตำนานหนึ่งเนี่ยในตำนานพระเจ้าเลียบโลกเนี่ยระบุว่าเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่เมืองพล หรือเมืองแพร่ในอดีต ทรงประทับที่ดอยโกสิยทชัคคะบรรพต หัวหน้าชาวลัวก็คือขุนลัวอ้ายก้อมได้มากราบสักการะ ค่ะ และทั้งสองตำนานนะคะ ก็บ่งบอกว่าพระธาตุแห่งนี้มีความสัมพันธ์กับเมืองแพร่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเดิมคำว่าช่อแฮเนี่ยน่าจะเพี้ยนมาจากคำว่าช่อแพร หรือว่าผ้าแพรของคนภาคกลางเรียกนะคะ และยังไปบังเอิญพ้องกับสถานที่ตั้งของพระธาตุในพงศาวดารก็คือดอยโกสิยทชัคคะบรรพตค่ะ ซึ่งแปลว่าดอยแห่งผ้าแพร และน่าจะส่งผลให้เกิดขึ้นกับ ชื่อเมืองนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยชื่อว่าเมืองแพร แล้วก็เป็นชื่อเก่าแก่ของเมืองแพร่ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยน่าจะเพี้ยนกลายเป็นแพร่ค่ะ คิดว่าวัดสำคัญขนาดไหนคะ ถึงเอาไปตั้งเป็นชื่อเมืองได้เลย ต้องสำคัญมากๆแน่ๆเลยค่ะ สิ่งที่คนมักจะมาสักการะนะคะ ก็คือพระธาตุที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนาะ แล้วจริงๆยังมีส่วนต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ แล้วก็ว่ากันว่าที่นี่เนี่ยเป็นพระธาตุของคนเกิดปีเสือหรือว่าปีขาลนะคะ ที่ควรจะมาสักการะเนาะ เขาเรียกว่าพระธาตุประจำวันเกิดค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ สำหรับหลวงพ่อช่อแฮนะคะ ก็มีอายุหลายร้อยปีประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถ และด้านข้างอุโบสถก็ยังมีพระเจ้าทันใจองค์เล็กๆ ประดิษฐานไว้ในซุ้มด้วยค่ะ คนก็จะต่อแถวกันเพื่อสักการะเป็นจำนวนมากเลยนะคะ อันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมภาพรวมๆของพระธาตุช่อแฮที่จังหวัดแพร่นะคะ เรียกว่ามีความสวยงามมาก เราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งน่าจะประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ มีลิฟต์ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการ ก็ตรงนี้เนี่ยสวยงามประทับใจมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระปางนาคปกนะคะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นมองด้านข้างๆของตัวพระธาตุนะคะ อันนี้เป็นคำไหว้ของพระธาตุค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังได้ทำบุญเผื่อสมาชิกเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดกันทุกคนด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วัดหน้า สวัสดีค่ะ